สวัสดีนะครับจักรพัฒน์เซนกลางนะครับผมสวัสดีครับ อ่าสวัสดีทั้งห้าสิบสี่คนด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผมอ่า วันนี้นะครับก็จะมาคุยนะครับเรื่อง ห้องกว้างขนาดสามสิบสาม ตารางเมตรนะครับก็จะใช้แอร์เท่าไหร่ดีนะครับ เออใครใครมีความรู้เรื่องแอร์ บ้างครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่า วันนี้นะครับ กว้างคูณยาวแปดร้อย ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ห้องห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ สวัสดีพี่วานครับพี่วาน แว้นอยู่แถวไหน เออแว้นอยู่แถวไหนพี่ นี่นะครับวันนี้ก็เอ่อยาแนวแล้วนะครับวันนี้ เอ่อจะไม่มีคลิปลงนะครับก็จะไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์คุยกันนะครับ อันนี้เป็นตอนนี้กำลังยาแนวนะครับโดยช่างผู้ ชำนาญนะครับผม <laughs> ดูห้องอ่านี่ครับห้องกว้างขนาดเอ่อสามสิบสามตารางเมตรนะครับ นี่ครับกว้างอย่างนี้เลยเอาโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะใช้ กี่ บี ที ยู ดีนะครับ ก็ถ้าสปอนเซอร์นะครับอยู่ในนี้นะครับ ทักให้หน่อยนะครับอ๋อพี่วานอยู่เชียงใหม่โอ้โหสุดยอดนะครับ พี่วานนี่แน่นอนจริงๆนะครับ พี่วานปลูกบ้านอยู่โน่นแล้วพี่สามสิบสามตารางเมตรคือกว้างคูณยาวเท่าไหร่ครับไม่ใช่ไม่ใช่รวมหมดแล้วห้าห้าเมตรห้าห้าเมตรคูณหกเมตรครับ ห้องนี้ครับ ห้าคูณหกนะครับ ก็รวมแล้วสามสิบสามตารางเมตรแหละ นะครับ พี่วานก็ดูเหรอคะอ่าพี่วานก็มาดูนะครับพี่วานคงจะว่างนะครับคงจะนั่งรอออกกำลังใช่เปล่าพี่ <laughs> นี่นะครับก็ ยาไปด้วยยายาไปด้วยแล้วก็เช็ดไปตามไปด้วยนะครับ ก็เอาพัดลมเป่านะครับช่างบอกว่าอย่าเอาพัดลมเป่ามันจะแห้งไวนะครับผมเลยกดเกียร์สามเลย นะครับ จะได้แห้งไวๆยิ่งขึ้น <laughs> มากี่คนครับใคร ใครครับไม่รู้ครับพี่จะทำอะไรครับ คนเก่งมาแล้ว สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสี่พันอ่าใช่จริงๆแล้วน่าจะ อยู่ที่สองหมื่นสี่พันนะครับแต่แต่ทีนี้นะครับก็ ผมนะครับก็ว่าจะใส่ไปที่เอ่อ หมื่นแปดใช่ไหมพี่กด หมื่นแปดนะครับ แต่สองหมื่นสี่อ่ะใช่ครับแต่น่าจะใส่หมื่นแปดนะครับ งานสวยมากเลยครับพี่แค่อ้ามันต้องอย่างนั้นนะครับผมสองหมื่นสี่พัน โอ้มีแต่คนบอกสองหมื่นสี่พันนะครับก็คือนะครับ เอ่อครัวพี่หนูนะครับโดนเย็นมากไม่ได้นะครับก็จริงๆแอร์ที่ใช้อยู่อีกห้องหนึ่งห้องจะแคบกว่านี้นะครับ แต่แต่เอ่ออันนั้นอ่ะ ผมใช้ เอ่อเท่าไหร่นะพี่กด หมื่นแปดนะครับทีนี้มันเย็นเกินไปนะครับเวลาทำเอ่อเวลาเปิดแอร์ทีก็ต้องคอยปิดไม่งั้นพี่หนูจะหนาวนะครับ ก็นอนไม่ใส่เสื้อผ้านะครับก็หนาวก็ ต้องใส่เสื้อผ้าด้วยนะครับมันเย็น นะครับ เอฟ ซี พี่วานอ้าว เอฟ ซี พี่วานมาด้วยนะครับผมพี่วานพี่วานยังอยู่ป่ะไปหรือยัง ร้อนมาก อ๋อวันนี้ใช่ไหมครับอ่ะร้อนทุกที่นะครับผมยิ่งจังหวัดกำแพงนะครับ ร้อนมากๆด้วย
นี่
หมื่นแปดพันสบายอ่า นะครับผมว่าจะใช้หมื่นแปดพันนะครับนิตยานะครับ สองหมื่นสี่พันน่ะเรื่องของเรื่องนะครับราคามันแพงไปนะครับ
ตกมากมันเล็ก
พี่แค่ใช้แบบโซล่า ด้วยหรือเปล่าครับฟรีค่าไฟฟ้าแบบโซล่าเป็นไงครับ
ความนิ่ม
โซล่าเซลล์ อ้าวแอร์มีเหรอโซล่าเซลล์
ไม่มีอะ
เออแอร์ไม่มีโซล่าเซลล์
ไม่มีไม่มีไปทำมาแล้วแค่
อ๋อใช้ใช้ไฟโซล่าเซลล์ ติดแอร์เหรอ
ไม่มี
ไม่ได้อะ
ไม่ได้พัง
อ๋อไม่ได้ครับพังนะครับ
ที่บ้านทำแล้วพัง แค่เสียบหัวเข่าเองพังเลย
ร้อนทุกที่ขี้ทุกปั๊มอ๋อ อันนั้นมันเป็นคือสโลแกนนะครับสุริยะนะครับ เอฟ ซี ทุกคนโอ้ขอบคุณนะครับ เอ่อสวัสดีครับผม เอฟ ซี พี่แคะ กระเบื้องใหญ่เท่าไหร่ครับหกสิบคูณหกสิบนะครับอันนี้นี่อันนี้ช่าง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 กัญญาช่างพี่ยานะครับ กับช่างพี่น้อยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่น้อยนะครับผมดูเผินๆหาว่าน้อยนะครับ นี่ครับตัวใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> งานนี้จัดไปครับ เอฟ ซี พี่แคะจังหวัดสมุทรสงครามครับอ้าวขอบคุณนะครับผม การวัดดูขนาดห้องทำยังไงครับก็กว้างคูณยาวนะครับเอ่อนี่ครับก็ความความยาวความลึกนะครับแล้วก็มาความกว้างนะครับนี่เอากว้างคูณกับยาวได้เท่าไหร่ ก็เท่านั้นก็เป็นความกว้างของห้องนะครับ อำนาจเจริญก็ร้อนครับ เอฟ ซี ทุกคนได้ครับใช้อินเวอร์เตอร์ของ ได้แต่ทุนสูงอ๋อโอเคครับถ้าทุนสูงนะครับเราก็จะไม่ไปยุ่งกับเขานะครับเอาเอาที่เราเอาได้นะครับอย่างอย่างเอ่อห้องนี้นะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ใช้เอ่อแค่แงใช้เองนะครับก็จะ เอ่อทำคอมก็อยู่นี่นอนก็อยู่นี่ขี้ก็อยู่นี่นะครับกินก็อยู่นี่เหมือนกันนะครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมไกเดตมาเยอะนะครับมาเยอะมามาทำไมเยอะแยะเลยนะครับผม สวัสดีนะครับ ชอบดูค่ะได้ความรู้ก่อนที่จะต่อเติมทำไปเรื่อยๆนะฮะโอเคนะครับผมก็มีอะไรนะครับก็เบอร์ไลน์ผมเดี๋ยวนี้ผมจะทิ้งเบอร์ไลน์ไว้ที่หน้าคลิปนะครับก็หน้าหน้าคลิปเอ่อของแคะแซะแงะนะครับก็จะเป็นเอ่อเป็นเป็น เอ่อเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับก็เบอร์เบอร์ไลน์ด้วยนะครับก็เอาไว้ให้กับคนที่อยากจะคุยหรือว่าเออไม่เข้าใจนะครับก็ โทรมาถามหรือว่าเออ เม้นไลน์มาคุยกันนะครับก็เมื่อก่อนนะครับผมทิ้งไว้ทีนึงแล้วมีคนเข้ามา เอ่อว่าว่าจะทิ้งเบอร์ทำไมไม่รับงานนะครับจริงๆแล้วอยู่กำแพงเพชรนะครับเขาอยู่เอ่อน่าจะอยู่ทางใต้นะครับก็ผมไปไม่ได้จริงๆนะครับแล้วผมก็ทำอยู่แถวบ้านนะครับ พี่แค่ครับเหมือนย้ายบ้าน เลยครับ ไม่ได้ย้ายนะครับไม่ได้ย้ายก็ อยู่ที่เดิมนี่แหละแต่หลังเก่านะครับพี่วานนะครับพี่วานเมื่อกี้เนี่ยพี่วานยังอยู่เปล่า พี่วานนะครับยุว่าเอ่อพี่แค่ไม่มีอะไรทำคลิปก็ รื้อบ้านแล้วก็เอาทำใหม่มาทำคลิปว่างั้นนะครับพี่วานนะครับเรื่องทั้งหมดก็เป็นที่พี่วานนะครับยุนะครับ ให้รื้อบ้านแล้วก็ทำทำทำใหม่นะครับ ไม่ได้เรียนต้องมาดูอ่ามันต้องอย่างนั้นนะครับผมก็เอาความรู้ไปอันไหนไม่เข้าใจก็โทรมาถามได้ สวัสดีครับให้ความรู้ดีครับ ติดตามทุกวันเลยครับขอบคุณนะครับผมกระเบื้องแผ่นใหญ่กล่องเท่าไหร่ครับอันนี้ประมาณเอ่อร้อยร้อยเท่าไหร่ อะไรนะ
ลดราคาจากสองร้อยสี่สิบเจ็ดเหลือร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
จากสองร้อยสี่สิบกว่าบาทนะครับเหลือร้อยเท่าไหร่นะพี่กด ฮะ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับผมก็สวยขนาดนี้นะครับร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท ผมไม่ซื้อเนี่ย แต่พี่กดอยู่บ้านนะผมจำไม่ค่อยได้นะครับก็ต้องถามพี่กด พี่เด็กใหม่ดูโอเคครับขนาดห้องเท่าไหร่ถึงจะติดแอร์ขนาดตามขนาดนั้น ขนาดครับเอ่อห้องก็ประมาณสามสิบสามตารางเมตรนะครับ สวัสดีครับนายช่างสวัสดีครับพี่อำนวยตระกูลตั้งจิตนะครับแบบนี้ครับ พี่แอร์โซล่า กำลังชมล่าสุดการทำห้องน้ำแบบไม่มีเสาสไตล์ loft อยากรู้เป็นแนวทาง ค่าแรงเหมาค่ะค่าแรงเหมานะครับก็ไม่เท่ากันนะครับแต่ละที่แต่ละทุกที่แต่ละช่างก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็จะเอาราคาเป็นหลักไม่ได้นะครับเพราะว่าหลายคนแล้วก็หลายช่างนะครับเขาเอ่อการนึกคิดราคาก็อยู่ที่เราตกลงกับช่างนะครับ หนึ่งกล่องมีกี่แผ่น กดอันนี้กล่องนึงมีกี่แผ่น
สามแผ่นหนึ่งสองสี่ตารางเมตร
อ่าสามแผ่นครับก็ตารางเมตรกว่านะครับผมนี่ครับ แผ่นหกสิบคูณหกสิบก็ตารางเมตรกว่าครับ ตัวนี้นะครับช่างใจเย็นมากนะครับ ก็ค่อยๆยานะครับยัดให้แน่นนะครับนี่ยาเวลายาแนวนะครับต้องยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เอ่อไหนช่างดูดูที่ยัดหน่อยขอดูที่ยัดหน่อยนี่ครับส้นรองเท้าอีกแล้วนะครับผม ส้นรองเท้าเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ไม่เสียตังค์นะครับ อ่าไม่เสียตังค์แล้วมันนุ่มด้วย
ที่เขาขายวันนี้จะทำไม่ดีมันแข็ง
อ่าที่เขาขายก็นี่จากปากช่างนะครับทำไม่ดีมันแข็งสู้รองเท้าไม่ได้นะครับ เอ่อนี่จากปากช่างเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ซื้อนะครับแต่จริงๆก็ไม่แพงนะครับ แต่มันใช้ไม่ดีครับเขาก็เลยใช้รองเท้าดีกว่า
มันเป็นพลาสติกแข็ง
อ่าพลาสติกมันคนละเนื้อกันนะครับสู้ช้างดาวไม่ได้นะครับใช่ไหม <laughs>
หลังๆนิ่ม
ได้ยินเสียงคุณแคะเหมือนผมกินเบียร์ หมดคนเดียวเกือบลัง <laughs> ดีนะผมไม่ได้กินนะครับผมไม่กินนะครับ ผมไม่ไม่ดื่มไม่ดูดด้วยนะครับผม ดูเป็นความบันเทิงบวกความรู้ครับอ่ามันต้องอย่างนั้นนะครับผมจริงๆแล้วนะครับ การที่ดูแล้วเอาไปต่อยอดนะครับก็จะบอกว่า โคตรดีเลยนะครับนี่ครับอันนี้อันนี้ก็กระเบื้องนะครับแผ่นใหญ่ถามว่าเอ่อจริงๆแล้วมันมีหน้าสากนะครับมีหน้าสากกับหน้าหน้าอันนี้หน้าหน้าลื่นนะครับตัวนี้นะครับถ้าโดนน้ำสักหน่อยนะครับถ้ามีเด็กเนี่ยเด็กวิ่งก็จะลื่นนะครับ แต่ถ้าหน้าสากอะเวลาเราเอามาปูแบบเนี้ยอย่างอยู่ดีๆใครครัวพี่หนูอยากมานอนเล่นเงี้ย นอนไม่ได้นะครับหน้าสากก็จะ ทำให้เหนียวตัวนะครับอันนี้จากปากคนขายนะครับแต่จริงๆแล้วก็จริงนะครับถ้านอนแล้วมันก็ ไม่เย็นถ้าแบบนี้นอนแล้วเย็นนะครับเย็น ประหยัดเงินด้วยพี่อ่าใช่นะครับก็ทำนะครับต่อยอดได้ก็ประหยัดเงินด้วยนะครับยิ่งเราทำได้ครั้งเดียวครั้งที่สองก็ต้องทำได้กว้างยาวคูณหกร้อย เอ่อสองพันเผื่อร้อนอ๋อครับผมหมื่นแปดโอเคครับสำเนาถูกต้องผ่านสวยครับ ช่างเมธนะครับช่างเมธว่างเหรอครับช่างเมธช่างเมธครับว่างเหรอ นี่นะครับช่างเมธเอ่อช่างเมธ ดี ไอ วาย นะครับผมนี่ครับคนนี้นะครับ ก็ได้มาช่วยผมนะครับนี่ทำฝ้านะครับตัวนี้นะครับอ่านี่ฝีมือช่างเมธด้วยนะครับ ช่างเมธนะครับก็ใครใครอ่าชอบผลงานนะครับก็ช่วยไปกดติดตามช่างเมธ ดี ไอ วาย ด้วยนะครับผมก็อยู่ในสังกัดแคะแซะแงะนะครับผม ติดตามมาตลอดครับ เอฟ ซี เชียงใหม่อ่าขอบคุณนะครับผม สอนฉาบปูนล้อบหน่อยครับอ่านี่นะครับปูนล้อบนะครับเดี๋ยวแค่แซงแงะนะครับก็จะมาใส่ที่แผงนี่นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าแผงไหนจะเป็น ล้อบมั่งนะครับผม แก้ว วันจันทร์แชทสดไหมครับวันจันทร์อ๋อจริงๆแล้วนะครับก็อยากจะเอ่อไลฟ์สดก็เดี๋ยวตรงนี้เสร็จนะครับก็จะมีวันที่ไลฟ์สดแน่นอนนะครับ เอ่อเอาไว้คุยกันนะครับคุยเรื่องงานก็จริงๆแล้วก็ตอบไลน์แล้วก็คุยไลน์คุย คนเอ่อคนที่อยากจะรู้นะครับก็แค่แงก็จะตอบให้เวลาโทรมาอะไรเงี้ยก็ยังคุยกันได้ยังไม่ว่างครับงานเยอะครับโอเคครับช่างเมธ ทำต่อไปสู้ๆนะครับสวัสดีค่ะพื้นห้องน้ำมีคราบน้ำ เกิดจาก น้ำบาดาลต้องแก้ไขยังไงคะขอบคุณ ก็ต้องล้างนะครับผมก็ต้อง น่าจะเป็นเป็ดนะครับผมก็ต้องมีความแรงสักหน่อยนะครับน้ำบาดาลน่ะจริงๆแล้วเอ่อเวลาสงกรานต์นะครับเขาเอามาราดน้ำกันบนถนนน่ะยังเหลืองเลยนะครับบนถนนน่ะเหลืองเลยเป็นคราบเต็มหมดนะครับ สวยทุกอย่างครับไม่มีอะไรที่พี่เขาสวยมากครับพี่แค่ ไม่ทำสวยแต่ให้ความรู้ครับอ่ะมันต้องอย่างนั้นนะครับผมก็เอาไปต่อยอดกันนะครับสวัสดีครับช่างแคะสวัสดีครับอ่ะวันนี้ผมจะให้ดูอะไรพี่ลบนะครับพี่ลบไม่ว่างนะครับอันนี้ก็จะให้ดูว่าเป็นฝีมือพี่ลบนะครับผมนี่ครับนี่ตรงนี้เขายาแนวแล้วต้องระวังนะครับต้องเดินเดินตรงกลางแผ่นนะครับนี่ครับอันนี้ก็คือฝีมือพี่ลบนะครับอันนี้เป็นกรนะครับ นี่ครับ อ่าเป็นกรนะครับที่ใช้หมุนนะครับฝีมือพี่ลบ Channel นะครับผมอันนี้ตัวนี้นะครับ นี่ครับพอพอปล่อยกรแล้วก็ผลักออกไปได้ตรงนี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ อันนี้อันนี้เป็นผลงานของพี่ลบนะครับ นี่ครับฝากไว้นะครับพี่ลบ พี่ลบ Channel นะครับก็จะเห็นว่าทำอยู่กับเอ่อแคะแซะแงะนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นเอ่อจริงๆแล้วจะเรียกเหล็กดัดไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ได้ดัดนะครับตัวนี้นะครับเป็นขอบเหล็กนะครับก็ซึ่งพี่ลบอีกเหมือนกันนะครับก็เอามาใส่ เป็นเอ่อเป็นเหล็ก เป็นเหล็กกันกันคนเลยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับก็เอ่ออันนี้นะครับก็ยังยังไม่เสร็จดีนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเหล็กที่ติดกับขอบวงกบได้เลยนะครับอันนี้ประหยัดนะครับอันนี้ถูกครับเหล็กเส้นนี้นะครับเส้นละร้อยกว่าบาทนะครับก็เอามาทำเชื่อมแบบนี้ ติดที่ขอบวงกบเลยนะครับประหยัดแล้วก็ ใช้งานได้จริงด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณคนที่กดติดตามใหม่และเก่าด้วยนะครับผมอ่าก็วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็อยากไลฟ์คุยคุยเอ่อบอกนะครับผมว่าห้องความกว้างขนาดนี้นะครับก็เอ่อควรที่ใช้แอร์อยู่ที่ หมื่นแปด บี ที ยู ก็จะพอนะครับผมอ่าส่วนสปอนเซอร์นะครับก็ถ้าได้ยินนะครับก็ทักทักผมมาได้นะครับ กระเบื้องลายอะไรครับ สวยน่านอนกระเบื้องอันนี้ลายหินอ่อนนะครับเขามีชื่อด้วยนะ ชื่อว่าอะไรนะช่าง
ไม่ทันได้ดู
ช่างก็ไม่ได้อ่านนะครับชอบมากนะพักพวกอ่ามันต้องอย่างนั้นนะครับผม ไลฟ์ตอนกลางคืนอีกหรือเปล่าครับตอนกลางคืนนะครับก็อืมมันมัน มันกลางคืนอ่ะมันมีแมงเยอะนะครับ แล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาน้องในตัดอยู่ด้วยนะครับมันก็จะ ดังนะครับก็จะไลฟ์จะพูดไม่รู้เรื่องนะครับเกรงใจคนฟังนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าตรงนี้เสร็จแล้วกันนะครับก็สัญญาว่าจะไลฟ์บ่อยๆนะครับ มีแล้วครับบางทีถ้าไม่มีใครรู้เขาก็ได้มาถามพี่จะได้มีความรู้ครับอ่ามันต้องอย่างนั้นนะครับ หมดเงิน กี่บาทครับสวยครับสวยมากครับดีแล้วครับพี่ถ่ายให้ดีนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าทำยังไงครับอ่าพี่แค่สร้างบ้านให้ใครครับให้พี่แค่เองนะครับนี่ครับให้พี่แค่อยู่เองนะครับ ก็เดี๋ยวตรงตัว เอส นี่นะครับตัว เอส นี่นะครับก็จะใส่เป็น เป็นน่าจะเป็นล้อบนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยงามประมาณไหนนะครับ สวัสดีครับพี่แค่สอบถามครับ ผ่าปูนที่บ้าน ถ้าสีแล้วทาสีแล้วประมาณเดือนหนึ่งอยู่ๆสีหลุดล่อนออกมาเป็นแผ่นถามช่างบอกว่าปูนเป็น กรด ต้องทุบทิ้งแล้วฉาบใหม่แต่ไม่อยากทุบฉาบใหม่ต้องแก้ไขยังไงครับพี่แค่ขอบคุณครับอ่ะอันนี้นะครับ ถ้าแก้ไขนะครับไม่ฉาบปูนนะครับไม่ต้องไปทาสีแล้วนะครับ ขัดเลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ผลิตภัณฑ์ของไลลอฟนะครับ ตัวนี้นะครับผมฉาบไปบางๆเองเหมือนแก้งานนะครับ ก็ไม่หลุดล่อนนะครับไม่แตกด้วยแผงที่แตกนะครับเขาอัดเข้าไปเลยนะครับอันนี้ถังละหกร้อยนะครับเดี๋ยวพาไปดูถังดีกว่า นี่นะครับ นี่ครับถังละหกร้อยนะครับ เอานี้เอานี้ นี่ครับไลลอฟตัวนี้นะครับก็ นี่ครับ เป็นปูนเปลือยนะครับผม เป็นปูนเปลือยนะครับก็ใช้ขัดได้ทุกพื้นผิวถ้าเป็นสีนะครับเนี่ยถ้าเป็นสีนะครับก็ขัดออกก่อน ขัดสีออกนะครับด้วยกระดาษทรายนะครับขัดให้ขาดไม่ใช่ว่าขัดจนหมดนะครับขัดไม่ต้องหมดนะครับ ขัดไม่ต้องหมดนะครับแค่สีขัดขาดแล้วก็เอาปูนอันนี้ไปฉาบนะครับโอ้ถังละหกร้อยครับแผงเท่านี้สบายสบายเลยนะครับอ่าถูกมากมีมีช่องทางการสั่งซื้ออยู่ที่ใต้คลิปของไลฟ์ลอฟนะครับที่ที่เพิ่งลงไปใหม่นะครับใครใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูนะครับตัวนี้แก้งานงานฉาบได้นะครับก็จริงๆแล้วมาฉาบใส่แผงแบบนี้ก็ได้นะครับแต่อันเนี้ยผมลองพื้นธรรมดาไปแล้วนะครับเอ่อผมก็จะต้องใช้กระดาษทรายขัดเพื่อที่จะให้เอ่อถึงถึงกระดาษของ เอ่อผนังนะครับผมผนังตัวนี้นะครับเป็นยิปซัมนะครับ อ่าเป็นยิปซัมนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สมาร์ทบอร์ดนะครับก็อันนี้เป็นกระดาษนะครับเป็นผนังกระดาษที่เป็นปูนขาวนะครับผมก็สามารถเอากระดาษทรายมาลูบแล้วก็เอาตัวเอ่อตัวนี้ตัวของไลท์ลอฟนี่นะครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่า เอ่อขาวผสมทรายนะครับนี่ขาวผสมทรายนะครับ ตัวนี้นะครับช่วยแต่งหน้าได้นะครับ จากราชบุรีครับ พี่มีลูกกี่คนแล้วครับมีอยู่ลูกเดียวเอ้ยมีอยู่คนเดียวนะครับพี่นุ้ยนะครับ เอ็น เอ็น เค Channel นะครับก็พี่กดนะครับ ก็ช่อง เอ็น เอ็น เค นะครับใคร ใครอยากรู้ว่าพี่กดทำอะไรนะครับเข้าไปดูในช่องเขาได้นะครับ พาไปดูห้องครัวหน่อยครับห้องครัวไม่มีนะครับห้องครัวนะครับนี่ครับอันนี้นะครับผมจะไม่มีห้องครัวอยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังข้างหลังนะครับด้านหลังนะครับนี่ครับจะติดกับริมแม่น้ำนะครับก็ห้องครัวก็น่าจะอยู่ประมาณแถวนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะว่านะครับ เอ่อตอนเช้าๆนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากนะครับอย่างก็อยู่ริมฝั่งโขงนะครับผม ผมจะหาดูตามพี่แค่บอกครับขอบคุณมากครับพี่แค่อ้าขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับผมก็อันนี้นะครับจากที่ผมทำคลิปนะครับก็ถ้าใครนะครับเห็นว่ามีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงานเอ่อของแค่แท้แงะที่ทำด้วยกันนะ ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับอ่ามีงานดีๆนะครับเขาก็จะเอาผลงานเข้ามาอวดกันใน YouTube นะครับ สวัสดีครับความหนาของปูนอย่างน้อยต้องประมาณเท่าไหร่ครับเอ่อความหนาของปูนอันไหนครับที่ปูกระเบื้องนี่หรือเปล่า สถานที่อยู่ที่ไหนครับก็กำแพงเพชรนะครับผมถ้าความหนาของอันนี้นะครับก็ต้องอยู่ที่ระดับที่เราถ่ายนะครับว่าพื้นเนี่ยมันสูงประมาณเท่าไหร่ฮะอันนี้อันนี้ช่างพี่อาอันนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับหนา
ห้าเซน
ประมาณห้าเซนนะครับ แต่จริงๆแล้ว
ห้าห้าก็มีสามก็มีสองก็มี
อ่าห้าก็มีสามก็มีสองก็มีนะครับ เพราะว่าตอนปาดนะครับ
พื้นไม่เท่ากัน
ซึ่งพื้นน่ะไม่เสมอกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอ้โหพี่บ้านผมมีวันนี้เพราะพี่เลยเนี่ยอ้ามันต้องอย่างนั้นนะครับผมมันต้องกล้าด้วยนะครับ ถ้าคนดูอย่างเดียวแล้วไม่กล้านะครับ มันก็จะไม่เกิดผลงานอะไรขึ้นมานะครับ แต่ถ้าดูแล้วกล้านะครับ ก็จะ เอ่อถ้าทำเป็นนะครับโอ้โหโคตรดีเลยผมจะบอกให้นะครับ พี่แค่จะสี่แสนซับแล้วว้าวนะครับผมสี่แสนซับจะฉลองอะไรดีนะครับผม ขอให้ถึงล้านซับไวๆตอนนี้ก็ล้านแล้วนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ล้านแล้วผม <laughs> เออหัวล้านนะครับผม <laughs> ผมไปแล้วนะบ๊ายบายผมจะมาดูทุกคลิปไม่เรียนต้องมาดูครับอ่ามันต้องอย่างนั้นนะครับ ก็ไลฟ์นี้นะครับผมก็แค่แต่แงะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอ่าเพราะว่าแบตผมจะหมดแล้วนะครับผมอ่าก็ถ้าชอบ คลิปไลฟ์แบบนี้อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ พี่แค่รับงานที่กทมใหม่ครับไม่ได้รับนะครับผมรับแต่กำแพงเพชรนะครับผมรับแต่กำแพงเพชรนะครับ